ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องนนทิยา พารวยมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 31 มกราคม 2564 นะคะ แอดมินก็สิได้มาสรุปตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้อง ให้ฟังว่า ทางช่องเฮาน่ะเป็นช่องใหม่เปิดใหม่งวดนี้งวดแรกเป็นแค่แนวทางนะคะกะบ่ทันได้มีผู้ติดตามหลาย ยอดผู้ติดตามบ่ทันหลายบางคนอาจสิบ่มั่นใจในตัวเลข กะเฮาก็เป็นช่องใหม่อยู่ ก็เลยสิ ฝากช่องไว้ให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเฮานำเด้อจ้า ก็ขอ ให้พ่อแม่พี่น้องไปฟังเลขสรุปเลขนำกันเลยนะคะว่ามีเลขอีหยังแน่ทางช่องเฮามีคลิป มีจักคลิปทั้งหมดแล้วก็มีเลขอีหยังแน่เพื่อตรงใจพ่อแม่พี่น้องบางคนอาจสิได้เบิ่งเป็นบางคลิปบางคนอาจสิเบิ่งบ่หมดทุกคลิป ก็เลยสิสรุปมื้อนี้ ให้ฟังนำกันเลยนะคะ คลิปที่หนึ่ง ทะเบียนรถนำโชคก็เป็นทะเบียนรถของบ้านแอดมินนี่แหละค่ะ บางมันมีรถหลายคันบางคันมันก็ออกไปแล้วมันก็เหลือคันที่บ่ทันออกคือ9301พ่อแม่พี่น้องอาจจะตัดหน้าตัดหลังก็ได้เด้อจ้าอาจจะเป็น93หรือ01หรือสิซื้อ93หรือซื้อ01ก็ได้ค่ะมากก็ ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะแล้วขั้นที่2ก็สิเป็น714ก็สิซื้อตัดหน้าตัดหลังก็ได้ค่ะอาจจะซื้อ1 1771 1441นี่ก็ได้ค่ะแล้วก็เหลือ บ้านเลขที่ที่บ่ทันได้ออก117นะคะเพราะว่าที่แอดมินเว้านำเสนอมานี่คือบ้านมัน ก็ มีหยังอยู่เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นให้โชคให้ลาภคือเลขนี่ ทุกๆงวดจะออกวนเวียนอยู่นำบ้านนี่แหละค่ะบ่ออกนำรถก็ออกนำ อันนั้นอันนี้เกี่ยวกับรถไถนาแน่รถมอเตอร์ไซค์แน่ ประมาณเนี่ยแหละค่ะ คลิปที่2เขาหางวดติดบ่เคยผิดเลย ก็สิมีเลข3โตอยู่2หางนะคะ427 428 27 28 24 78วิ่ง2นะคะย้ำวิ่ง2ถ้าผู้ใดจดบ่ทันก็ เลื่อนคลิป ย้อนหลังไปฟังก็ได้นะคะหาแอดมินเว้าไวเกินไป คลิปที่3คลิปที่3ก็เป็นคลิป แม่ยามาให้โชค ที่แอดมินได้ไปขอพรกับแม่น้องยามาเฮานะคะอยู่อำเภอยางตลาดบ้านแกค่ะก็ไปขอโชคขอลาภเพิ่นก็เสี่ยงซิมซี่เพิ่นก็ให้เลข11คือเลข11นะคะน้ำมุกกับไปน้ำมุกกับเสี่ยงซิมซี่ได้13สรุปแล้วเลขแม่น้องยามาเฮาก็มี11กับ13นะคะจดทันบ่คะ คลิปที่4คลิปที่4นี่จะเป็นเลขวัดกุดแห่ ที่แอดมินก็ได้ทำบุญนำเพิ่นเพิ่นก็ส่งเลขมาให้เพื่อว่าเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องเบิ่งหาชอบก็จัดบ่ชอบก็ผ่าน ก็สิมีเลข2หาง เลข ต้นๆก็อาจสิเป็น39 93กับ2882ประมาณเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าพักหลังๆเพิ่นก็สิให้เลขมาอีกตัวหนึ่งคือเลข26เลขทะเบียนรถ26 2662ค่ะผู้ใดถือ เลขกับ ถ้าได้ซื้อถ้าผู้ใดมักอยู่ในใจแล้วซื้อก็เพิ่นก็ให้อยากให้เฮาไปทำบุญนำเพิ่นเพิ่นสร้าง วัดสร้างศาลาประมาณนี้ล่ะค่ะให้เป็นแนวทาง คลิปที่5เด็กน้อยนำโชคนะคะกับน้องกัปตันจับเลข น้องกัปตันก็ได้จับเลขให้เฮา เลข271 271พ่อแม่พี่น้องก็ซื้อเวลาซื้อก็ นัก เขาเจ้าลงทุนจริงๆเขาเจ้าสิซื้อเลขเขาเจ้าซื้อตัดหน้าตัดหลังนะคะประมาณซื้อ27 72 71 17ประมาณนี้แหละค่ะ ซื้อเลขกับกลับนำแล้วก็ซื้อบนซื้อล่างนำคันพ่อแม่ พี่น้องเบิ่งแล้วชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะบ่ชอบก็ผ่านค่ะ คลิปที่6กบใหญ่ให้โชคที่อยู่หน้าแอดมินนี่แหละค่ะ กับ เอากบใหญ่มาเบิ่งท้องเพิ่นบ่มีเลขมีแต่อยู่ข้างท้องก็เห็นเลขชัดๆเลยก็คือ71กับ33ใกล้มือมาไปเบิ่งอีกที่ก็เป็น72นะคะก็มันเบิ่งได้หลายมุมอะค่ะก็เป็น72คือมื้อนี้สรุปตัวเลขให้เบิ่งเลยก็ว่า เลขกบตัวใหญ่นั่นน่ะก็คือเลข72 72 71 33ประมาณนี้แหละค่ะ เบิ่งไว้แค่เป็นแนวทางนะคะ คลิปที่7เลขขันน้ำมนต์เข้าหางวดติดบ่เคยผิดเลย เลข3โตก็มี824 487 24 27 47 87 28 48ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าผู้ใดฟังบ่ทันก็ค่อยรีแล้วก็จดเอานำที่หลังนะคะบ่เป็นหยังค่ะ มันรีได้ค่ะ คลิปที่ 8 เด็กน้อยตบทะเบียนรถ เด็กน้อยตบทะเบียนรถงวดที่แล้วเขาก็ตบทะเบียนรถซาเล้งก็เขาตรงๆเลยนะคะ เขาตบ395ค่ะผู้ใดเบิ่งคลิปท่านก็สิเห็นอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาก็มีหลักฐานถ่ายให้เบิ่งอยู่ แล้วงวดนี้เขาก็ไปตบทะเบียนรถอีกแล้วนะคะก็เป็นเลข11หรือ11นั่นแหละค่ะ ที่เขาตบให้ กับน้องภาขวัญนะคะ ตบทะเบียนรถ มอไซค์ งวดที่แล้วก็ตบทะเบียนรถ395งวดนี้ก็ตบทะเบียนรถ11คลิปที่9คุณยายฝันแม่น คุณยายฝันแม่น งวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่ พญานาคขึ้นบ้าน บ้านเลขที่51เพิ่นก็ซื้อมันก็ออก15นะคะ งวดนี้เพิ่นก็ฝันอีก ฝันว่า มีคนมาบอกเพิ่น ให้ซื้อเลข บอก3ตัวนะคะ แต่ว่าเพิ่นจำบ่ได้จำได้แต่50แล้วใกล้ อันแล้วเพิ่นก็ ฝันว่าเพิ่นได้ปลา ได้ผ่านมา2-3มื้อเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นได้ปลาเพิ่นก็เลยว่าให้ซื้อ50กับ58นำเบิ่ง แล้วพอเพิ่นใกล้ๆมื้อมาแอดมินก็เลยได้ไปตามอีก ไปตามอัปเดตใหม่ เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นฝันว่ามีคนมาขายมะขามให้ ขายของให้ราคา20 บาท แล้วรอสิแกล้งก็มีคนมาซิมใส่หูว่า52นะคะสำหรับเลขคุณยายฝันแม่นก็จะมีสรุปว่ามี50 58 20 52ประมาณนี้แหละค่ะคันซื้อค่ะชอบก็จัด เราก็เวลาซื้อก็ตัดหน้าตัดหลังซื้อบนซื้อล่างนำเด้อจ้าเด้อซื้อไปแล้วก็กลับนะคะ คลิปที่10ก็มีแนวทางของวัดป่าหนองชาตินะคะ วัดป่าหนองชาตินี่ ขอย้ำเพิ่นสิบ่ได้บอกเลขผู้ใด แล้วแต่ผู้ใดสิมองคนละมุม บางครั้งเลขมันสิออกมาตามคำเว้าของเพิ่น ส่วนมากแอดมินได้ไปสอบถาม คนที่เพิ่นประจำการอยู่วัดซุ่มแม่ขาวซุ่มคนที่เขาเจ้าเป็นพวกคนขับรถของวัดหรือ ชาวบ้านประมาณเนี่ยแหละค่ะเพิ่นสิเว้า ว่าบางครั้งเพิ่นก็สิว่า มีคนมาถาม ว่า พระอาจารย์ไปไสก็บอกว่าพระอาจารย์ไปธุดงค์วันที่1วันที่19จังสิมา เลขมันก็ออก19บางครั้งเพิ่นก็บอกว่า มีคนมาถามว่าพระอาจารย์ไปไสเพิ่นก็บอกว่าพระอาจารย์ไปธุระวันที่24จังสิมาเด้อเลขมันก็ออก24 แล้วงวดที่แล้ว พระอาจารย์เพิ่น ขึ้นป้ายให้เพิ่นนิมิตฝันขึ้นป้ายให้95ตัวบักใหญ่เลยตอนแอดมินไปมือแรกนะคะตัวทอแมวนี่ทั้งกระดานเพิ่นขึ้นให้95กับ38แอดมินไปเห็น พี่เน่นก็เลยบอกว่า มันเป็นของงวดที่แล้วเด้อแม่ออกแล้วเลขมันออกแล้วแต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นฝันเพิ่นเลยขึ้นกระดานให้แต่ว่าเพิ่นบ่ทันลบ แล้วใกล้มือมา แต่ว่าเพิ่นก็บอกแต่ว่า วันที่26นี่เพิ่นสิ ยกเสาเอกตั้ง เพื่อว่าจะสร้างสารีริกธาตุนะคะเพิ่นก็เว้าซ้ำนั่นเพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นฝันอีหยังถามแม่ขาวเพิ่นก็เว้าซ้ำนั่นพอใกล้มือมา แอดมินก็ได้ไปตามต่ออีก ไปตาม ว่าเพิ่นสิขึ้นกระดานให้บ่ก็สรุปแล้วไปเพิ่นก็ลบกระดานหมดเลยอยู่กระดานบ่มีตัวเลขจักโต ก็เลยไปถามแม่ขาวเพิ่นแม่ขาวว่าเพิ่นพระอาจารย์เพิ่นก็บ่บอกอีหยังเพิ่นมีแต่บอกว่า ย้ำแต่ว่าวันที่26สิยกเสาเอกสร้างสารีริกธาตุเพิ่นก็เว้าส่ำนี้ล่ะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็ ใส่จิตวิทยาในการเบิ่งนะคะเพราะว่า เลข26กับเลข29มันเป็นเลขตัวเดียวกัน ก็อย่าลืม มันเป็นเลขตัวเดียวกัน6มันก็กลับหัวได้นะคะ ก็มีแล้วก็เพิ่นก็เจิมรถมือที่แอดมินไปมือ ครั้งที่2อ่ะ ก็มีรถอยู่จังหวัดเลยเพิ่นมาให้เจิมแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายแต่ว่าก็ถ่ายผ่านๆตอนเพิ่นย่างไปแล้วได้เพิ่นก็มาเจิมรถทะเบียน551 551รถเก๋งนะคะก็มันเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดมักอาจจะไปหาซื้อล็อตเตอรี่ไว้เพราะว่าเลขนี่มันก็ออกเลขมันมีหลายโตแต่ว่ามันก็ออกหลายๆอย่างเช่นรางวัลที่1เลข2ตัวล่าง3ตัวหน้า3ตัวหลังประมาณเนี่ยแหละค่ะเฮาก็ลอง พิจารณาเบิ่ง แล้วก็คลิปที่11คลิปที่11ก็สิมีขันน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์ ที่ว่าไปส่องขันน้ำมนต์นะคะแอดมินก็ส่องเห็น เป็นเลข67 6เบิ่งจังหนึ่งก็เป็น67เบิ่งอีกมุมหนึ่งก็เป็น23แล้วค่ะแต่ว่าอีกมานั่งพิจารณาอีกมุมหนึ่งก็เป็น72ประมาณนี้ค่ะเลขส่องขันน้ำมนต์ก็ได้ประมาณ3หาง67 23แล้วก็72 แล้วก็คลิปที่12ก็สิเป็น ขอบ้านเลขที่ปู่ตาแหก ขอบ้านเลขที่ปู่ตาแหก ก็ปู่ตาแหกเพิ่นก็ ให้บ้านเลขที่เพิ่นอยากได้เลขตัวใดก็ พอของแอดมินเพิ่นก็เสี่ยงซิมซี่นะคะเสี่ยงซิมซี่ก็ตกออกมา ไม้ที่1เป็นเลข26ไม้ที่2เป็นเลข29ก็สรุปแล้วบ้านเลขที่เพิ่นก็เลยเขียน บ้านเลขที่ให้ปู่ตาแหกเฮาก็คือ 26/29พ่อแม่พี่น้องก็สังเกตดีๆนะคะว่าเลข6กับเลข9มันเป็นเลขตัวเดียวกันเพิ่นอาจสิย้านเฮาคันสิให้26ซื่อๆเพิ่นก็ย้านพี่น้อง ซื้อแล้วบ่กลับหัวเพิ่นก็เลยให้29มา ตามแอดมินคิดว่าน่าจะเป็นสั้นนะคะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็สังเกตเบิ่งว่าเลขมันสิ ซ้ำๆกันอยู่หลายหม่องอยู่พิจารณาเบิ่งจดไว้แล้วก็เบิ่งนะคะว่า เลขคือซ้ำกันหลายหม่องอยู่แล้วก็เฮามักหรือว่าตรงใจมีในใจอยู่แล้วก็ค่อย ชอบก็ค่อยลงทุนถ้าบ่ชอบ บ่ตรงกับในใจก็บ่ลงทุนก็บ่เป็นหยังนะคะทางช่องเฮาอาจจะเฮ็ดขึ้นมาเป็นแนวทางเท่านั้น ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ที่มารับฟังรับชม ทางช่องนนทิยา พารวยก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน โชคดีถูกหวยรวยๆไปนำกันสวัสดีค่ะ